Xiaomi 11 lite 5G NE ในปี 2024 นี้เมื่อเปรียบเทียบกับค่าตัวน้องในปัจจุบันยังน่าซื้อน่าใช้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับnoomhaha2 Channel นะ คลิปนี้เป็น Mi 11 lite 5G NE นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าประทับใจมาก ๆ เลยนะ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าตัวน้องที่ 5,000 นิด ๆ นะ สู้มือถือเรทราคาหมื่นกลาง ๆ ในสมัยนี้ได้สบาย ๆ เลยนะครับ โดยจุดเด่นของน้องนะครับก็คือความบางแล้วก็เบานะครับ แล้วก็หน้าจอ 10 บิต แสดงผล 1,000 ล้านสีนะ ซึ่งปกติแล้วจะอยู่ในตัวเรือธงนะครับ แล้วก็เป็น Android 14 นะ ครอบทับด้วย Hyper OS เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ไม่พอนะตัวน้องชิปเซ็ตเองก็แรงพอสมควรเลยนะ Snapdragon 778G นะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นเกมเนี่ยไม่มีกระตุกเลยนะครับ สายถ่าย vlog ทำคอนเทนต์เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับ เพราะมีโหมดช่วยถ่าย movie ช่วยถ่าย vlog ถ่าย vlog ต่างๆเนี่ยครบครันเลยนะครับ จัดว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งตัวในงบ 5,000 บาทที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ใครที่ลังเลหรือสนใจน้องก็ลิงก์สินค้าอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นทั้งมือ1แล้วก็มือ2เลยนะ ส่วนตัวในคลิปนี้เดี๋ยวไปรับชมการขายท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ตอนนี้ไปชมรีวิวกันก่อนเลยครับ มาที่หน้าจอก่อนเลยนะครับ อย่างที่บอกนะรองรับระบบ 10 บิตนะ แสดงผลถึง 1,000 ล้านสีเลยนะครับตัวนี้ ในด้านของการเล่นโซเชียลเนี่ยบอกเลยว่าปล่อยผ่านได้อยู่แล้วนะ อย่างที่บอกว่าชิปเซ็ตเนี่ยแรงเลยนะครับ Snapdragon 778 5G นะฮะ ก็ใส่ 5G ได้ทุกเครือข่ายเลยนะ ดังนั้นนะครับถ่ายฟีด TikTok เนี่ยบอกเลยว่าแบบลื่นๆเลยนะ เพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยอัตรา refresh rate สูงถึง 90 เฮิรตซ์เลยนะครับ ในส่วนของการแบ่งหน้าจอหรือว่าแถบเมนูด้านข้างหน้าต่างลอยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้เลยนะ
แม่บอกหนูว่าอยากขายอะไร
นี่นะฮะ ก็อย่างว่าครับ CPU แรงก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะฮะ
เราก็เท่ซะด้วยอะ
เสียงดังเลยนะ
ไม่คิดว่ามาเที่ยวอยุธยาจะได้สัมผัสน้องคาปิบาร่าตัวเป็นๆ
เพิ่งจะเปิดแค่นี้เองเบาหน่อย อ่ะ
ป้อนอาหารน้องได้อย่างระยะประชิด
<laughs> โอเค คราวนี้ลองแบ่งหน้าจอดูนะครับ ต้องกดอย่างนี้นะ
ที่เรามาก็คือสวนสัตว์เปิด
บางคนหาไม่เจอนะครับว่า HyperOS แบ่งยังไงนะ
ไลออนปาร์คเข้าก็ 150 บาทเท่านั้น
นี่คือการแบ่งหน้าจอของ HyperOS นะครับ
น้องว่าคลิปยาดังคงที่
ก็ประมาณนี้สำหรับ UI ของการใช้งานนะครับ
คน มาก ก็ได้มาดูน้องชะนีแก้มขาวนะทุกคนที่พนักงานคือ
ตัว HyperOS นะ ในส่วนของการถ่ายภาพนะ กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซลนะ กล้อง ultra wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ macro 5 ล้านพิกเซลนะ และตัวช่วยในการถ่ายภาพอีกเพียบเลยนะครับ โดยเฉพาะโหมดบุคคลนะครับ ใส่ได้ทั้งฟิลเตอร์นะ Beauty เองด้วยนะ แล้วก็มีโหมดเอฟเฟกต์ภาพต่างๆ แบบนี้อีกนะครับ โดยปกติแล้วฟีเจอร์พวกนี้จะอยู่ในตัวเรือธงของทาง Xiaomi นะ แต่ทาง Mi 11 lite ตัวนี้ก็ได้มาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ถ่ายสนุกมากขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของกล้องหน้าเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ จะปรับตาโตคางเล็กคางสั้น หัวเรียวกรามใหญ่ปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปรับแบบเรียลไทม์อย่างนี้เลยนะ ไม่พอนะยังสามารถใส่นะครับฟิลเตอร์แต่งหน้าต่างๆ ที่เขามีมาให้อีกนะครับ ว่าแล้วไม่รอช้าก็ไปรับชมตัวอย่างภาพถ่ายกันเลยครับเพื่อนๆ เริ่มจากตัวอย่างภาพถ่ายกล้องหน้าในหมวดบุคคลก่อนเลยนะครับ ก็ตัดขอบได้ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะ แต่ตัวอย่างกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่าน้อยหน่อยนะครับ เพราะไม่มีนางแบบเนาะ เดี๋ยวจะเบื่อหน้าผมซะก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างกล้องหลังแบบ close up ใกล้ๆนะ ในหมวดบุคคลเนี่ยก็ต้องบอกว่าใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ดูดีไปอีกแบบนะครับ อย่าไปบอกน้องเขานะว่าแอบถ่ายเดี๋ยวเขารู้ อันนี้ก็หมวดกล้องหน้าก็ใส่เอฟเฟกต์ได้เช่นกันนะครับ อีกหนึ่งตัวที่โหดกว่าเพื่อนๆก็คือกล้อง macro 5 ล้านพิกเซลตัวนี้นะครับ ถ่ายได้คมชัดและใช้งานได้จริงด้วยนะ ในส่วนเลนส์ ultra wide ใน HDR ทำงานร่วมกับ AI เนี่ยสีท้องฟ้านี้ก็จะสดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนภาพนี้ก็เป็นการถ่ายด้วยเลนส์หลักนะครับ โดยยังไม่เปิด AI นะ เพื่อนๆจำภาพนี้ให้ดีนะครับ เป็นเลนส์ ultra wide นะ เดี๋ยวผมจะนำไปแต่งต่อด้วย AI ของเครื่องนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เข้ามาที่ตัวแก้ไขภาพนะครับ ลองดูนี่นะ กดสร้างนะครับ แล้วก็ลองกดลบดูนะ บอกเลยว่าไม่น้อยหน้า Oppo เลยนะ มีตัวสแกนคนเหมือนที่ Oppo เขาใส่มาให้เลยนะ ซึ่งตอนแรกอะที่ยังไม่เป็น Hyper OS อะไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ พอเป็น Hyper OS เนี่ยเขาก็เพิ่มมาให้นะ บอกตามตรงว่าแอบน้อยใจ Oppo อยู่นะ ควรจะใส่มาให้ก่อนซีรีส์ Reno 12 นะครับ เพราะว่า CPU บางตัวนี่มันแรง พอที่จะรองรับระบบ AI อย่างเช่น Find X3 Pro ที่ผมใช้อย่างเงี้ยมันแรงนะ ยังไงก็ควรจะใส่มาให้มันเป็นซีรีส์ระทงเก่าอะเนาะ แต่ก็ไม่ยอมใส่มาให้ ซึ่งต่างจากมี่นะครับ ผ่านไป 3 ปีแล้วก็ยังใส่ฟีเจอร์ AI แบบนี้มาให้นะ ยังไม่พอนะครับฟีเจอร์ที่ผมชอบก็คือฟีเจอร์การเปลี่ยนท้องฟ้าตัวนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่าเปลี่ยนในค่อนข้างที่จะเนียนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตภาพให้ดีนะ มันมีตัวลกสายตาหรือว่าลกท้องฟ้าอยู่นะครับ แต่ว่า AI เขาก็ตรวจจับได้ค่อนข้างที่จะแม่น แล้วก็เปลี่ยนท้องฟ้าให้อารมณ์ภาพแตกต่างไปอย่างชัดเจนนะ โดยเฉพาะภาพหมู่ดาวนะ โอ้โห ถ่ายรูปออกมาเนี่ย ไปเปลี่ยนเนี่ยสวยเลยนะครับ บ้านเรานี่ท้องฟ้ามืดมนแค่ไหนนะครับ เจอมี่ตัวนี้เข้าไปนะ ถ่ายออกมาสดใสแล้วก็สวยได้ทุกวันเลยนะครับ โดยเฉพาะภาพกาแล็กซี่เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะ ว่าแล้วก็ไปดูตัวอย่างภาพกันเลยครับเพื่อนๆหลังแต่งเสร็จนะ นี่ก็คือนะครับลบคนแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ทางช้างเผือกเข้าไปนะ ถือว่าทำได้เนียนมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ก็ได้นะ เขาก็มีโหมด AI ที่ปรับเปลี่ยนซีนภาพต่างๆ ให้เราแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดถึง 4K 30 fps เลยนะ จะใส่กรอบเป็นแบบภาพยนตร์หรือว่าแบบปกติอย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยการถ่ายโหมด 4K 30 fps เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ กันสั่นเนี่ยทำมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ แม้จะเป็นกันสั่นแบบ EIS ก็ตามนะครับ ยังไม่พอนะตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าสายถ่าย vlog นี่น่าจะชอบนะครับ ดูฟีเจอร์ในการถ่าย vlog ของเขานะ ให้มาแบบเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ก็โดย AI ก็จะให้เราถ่ายเป็นซีนๆเลยครับ แล้วเขาก็จะมาตัดต่อใส่เพลงให้เสร็จเลย หรือว่าจะไปแก้ไขทีหลังเองก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันในราคา 5,000 แล้ว ผมคิดว่าน่าจะไม่มีมือถือตัวไหน ให้ฟีเจอร์ในการถ่าย vlog หรือว่าถ่ายภาพมาเยอะขนาดนี้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์การถ่าย movie นะ ก็จะถ่ายแบบภาพคู่ขนานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันลองเล่นไม่หมดจริงๆนะครับ เพื่อนๆต้องลองไปเล่นดูนะครับ ผม ผมบอกเลยว่าผมเล่นได้หมดจริงๆนะฮะ ในส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าถ่ายได้สูงสุด Full HD 60 fps เลยนะครับ ซึ่งดีกว่าไฟ X3 Pro ของผมอีกนะ ตัวนั้นถ่ายได้แค่ Full HD 30 fps เองนะครับ ไม่พอนะยังสามารถใส่ฟิลเตอร์ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะทำเกลี่ยหน้าเนียนหรือว่าเปิดโหมดกันสั่นเนี่ย ก็ทำได้ด้วยนะครับ แต่ว่าความละเอียดเนี่ยอาจจะโดนลดลงมาเหลือเพียง HD เท่านั้นนะฮะ ว่าแล้วก็ไปชมตัวอย่างงานวิดีโอกันเลยครับ
ในส่วนของกล้องหน้าตัวนี้ถ่ายได้Full HD 60 fps นะครับ เฮ้ยกว้างนะ ผมยืดสุดแขนนี่กว้างกว่า Xperia ที่เพิ่งรีวิวไปอีกนะลองเดินดูไหมอันนี้ประมาณนี้นะครับ
ทีนี้มาลองความละเอียดแบบ Full HD 60 fps ของ Mi 11 lite 5G NE ตัวนี้บ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะ ผมจะลองแพนกล้องไปมานะ แล้วจะลองเดินไปด้วยนะครับ โห ขนาด 60 frame rate นี่กันสั่นอย่างดีขนาดนี้เลย <laughs> เฮ้ย ผมไม่ธรรมดาจริงตัวนี้นะครับ คือบอกเลยว่าถ้าใครที่กำลังหามือถือถ่าย vlog สวยๆนะ สักตัวหนึ่งนะที่ราคาประมาณ 5,000 นิดๆเนี่ย แต่ว่าได้การถ่ายคุณภาพที่ดีแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ตัวนี้เป็นมือสองที่ เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับเพื่อนๆ ลองดูสิ นิ่งมากเลยนี่ขนาดผมลงบันไดนะ โห สุดยอมเลยนะฮะ อันนี้เป็นการ test วิดีโอแบบ ultra wide นะครับความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซลนะ พอเราปรับ ultra wide ก็จะอยู่ที่ Full HD 30 fps เท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถใส่ได้เยอะกว่านี้แล้วนะ แต่ว่าการกันสั่นเนี่ยถือว่ายังทำได้ดีเยี่ยมเหมือนเดิมเลยนะ โห นี่สมกับเป็นลูกรักซีรีส์รองเรือธงเลยนะครับทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองแพนกล้องไปมาสักนิดนึงเนาะ ประมาณนี้นะฮะ ดีเลยนะ ถือว่า น่าประทับใจมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นการ test นะครับวิดีโอ 4K 30 fps นะ ของ Mi 11 lite 5G NE นะฮะ ลองดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้ดูในนี้มันค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆเลยนะครับ แบบว่า ทำการสั่นมาดีมากนะ เป็นการสั่นแบบ EIS นะ ตัวนี้ไม่มี OIS ในตัวนะฮะ เดี๋ยวลองดูเข้าโฟกัสสักนิดนะฮะ อ๋อโอเคนะฮะ เข้าโฟกัสได้ดีเลยนะ แล้วก็ลองดูมิติการเบลอหลังแล้วเข้าโฟกัสดูนะ ก็เบลอได้สวยงามเลยนะ อันนี้คือวิดีโอแบบ super macro นะครับ โอ้โห เบลอหลังฟุ้งเป็นดวงๆนี้นะ ดูเส้นใบไม้สิ อันนี้คือเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซลนะครับ บอกเลยว่า macro 5 ล้านพิกเซลเนี่ยโหดกว่าทุกๆตัวที่ให้มาแน่นอนนะ ปกติเราจะเจอแต่เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ตัวนี้ 5 ล้านพิกเซลนี่จัดว่าเด็ดเลยนะ
โอเคนี่ก็เป็นการ test เกมนะครับ Xiaomi 11 lite 5G NE นะฮะ เกมเดิมนะครับที่เรา test ก็คือเกม Asphalt ตัวนี้นั่นเองนะฮะ เพราะว่าเป็นเกมที่ใช้กราฟิกพอสมควรนะ ลองมาดูกันนะครับว่า Snapdragon 778G นะครับที่ทำมานะฮะ เล่นเกมเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ลองดูนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้เยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าเทียบก็คือประมาณ 7s Gen 2 นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ 778G นี่ก็อยู่ในพวกตระกูล Reno 10 Pro เลยฮะ ถ้าเทียบกับมือถือปัจจุบันนี้ก็อยู่เคินกับมือถือระดับกลางประมาณ 15,000 up ขึ้นไปนะฮะ ก็จะได้เป็นพวก CPU ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้นี่สับพิเศษอยู่ที่ว่าหน้าจอเขาเป็นหน้าจอแบบ 10 บิตนะครับ รองรับ 1,000 ล้านสีนะ HDR10 plus นะครับ รองรับหมดนะตัวนี้นะ เรียกว่าเป็นมือถือที่จัดสเปคมาให้แบบคุ้มๆที่มาก่อนการเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ ลองดูนะไหลลื่นมากๆเลยนะ ไม่มีกระตุกเลยครับ 778G นี่แรงมากๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นมือถือที่ว่าดูเบาบาง แต่ว่าถ่ายรูปสวยอย่างเดียวนะครับ เล่นเกมเองก็ลื่นๆนะฮะ อย่างพวก ROV Free Fire อย่างเงี้ยคงจะปล่อยผ่านได้แบบสบายๆนะ เพราะว่าขนาดเกม Asphalt ที่กินกราฟิกขนาดนี้นะครับ ก็ยังไหลลื่นเนียนตาได้ดีมากๆเลยนะ บอกเลยว่าอย่างเงี้ยถือเล่นได้ทั้งวันครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเบานะฮะ ก็ถือว่าเป็นลูกรักของ Xiaomi นะครับ เพราะว่าลองรีวิวแล้วก็เล่นหลายๆอย่างเนี่ย โอ้ เกมก็ลื่นนะครับ ถ่ายภาพก็สวยนะ แล้วก็มี AI มาให้ด้วยนะตัวนี้นะครับ เพียงแค่ว่ามันผ่านไปนานแล้วไม่มีใครมารีวิวโปรโมทให้ดูนั่นเองครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการ test เกมนะครับ ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยนะ แม้จะผ่านมาเกือบ 3 ปีแล้วก็ตามนะครับ
ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Xiaomi 11 lite 5G NE นะ ในงบ 5,000 ก็ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งตัวที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวน้องเขาเองเนี่ยพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลย อย่างที่บอกว่าเป็น Android 14 นะ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ จะถ่ายรูปถ่าย vlog เล่นเกมนะครับ หรือว่าเสพคอนเทนต์ตัวนี้เนี่ย ถือว่าครบครันจริงๆนะฮะ ใครที่สนใจน้องก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างเลยนะครับ มีทั้งมือ1แล้วก็มือ2เลยนะ ส่วนใครที่สนใจตัวในคลิปเนี่ยผมก็ขายนะครับ เพียง 4,300 บาทเท่านั้นนะครับ ยกกล่องไปเลยนะ ทั้งอะแดปเตอร์ทั้งสายชาร์จ แล้วก็ตัวเครื่องน้องเองเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ใช้คำว่าเป็นมือ 1.5 ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไร้ตำหนิอย่างที่เห็นเลยนะ รอบเครื่องเนี่ยไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหรือฝาหลังเองก็ไร้รอยเลยนะ ใครที่สนใจน้องก็ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะครับ add ID Line มาได้เลยนะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อมีมือถือมารีวิวก่อนขายตัวต่อไปจะได้ไม่พลาดเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ